สวัสดีครับ อยู่ผมแก๊กแก๊ก Channel นะครับ เหมือนเดิม อ่า วันนี้อยู่ในเกม Stumble Guys นะครับ ไม่รู้อ่าน อ่านถูกหรือเปล่า แต่เป็นเกมก็เกมฟรีนะครับ เกมนี้ หาโหลดได้ใน Steam ครับ เห็นเขาว่าเล่นในมือถือได้นะ ก็ไปลองเล่นกันดู น่าจะสนุก เป็นเกมแนววิ่ง ผ่านด่านนะครับ สิ่งกีดขวาง โอเคเราเล่นกันเลย เอาละครับ โอ้โห น้ำพุ อะไรเนี่ย โอ้โห เราจะได้ที่หนึ่งไหมเนี่ย ไป ถอยไปน้อง ผ่านแล้ว โอ้ อื้อหือ พุ่งดิ เอ้ย ระเบิดครับ โอ้โห เต็มเต็มไปครับผม หนึ่ง โดนอีกแล้ว จบข่าว เฮ้ย มันไปยังไงเนี่ย อ๋อ ต้องกด spacebar ค้างก่อนนะครับ ผมว่าเพื่อนไปแล้วแหละ จะผ่านไหมเนี่ย โอ้โห เพื่อนเข้าไปนู่นหมดแล้ว อื้อหือ เราอยู่ท้ายเลยครับ เฮ้ย ยี่สิบวิ ดัดไปแล้ว พี่ขอหน่อย สิบสี่ ขอหน่อยครับ นี่ไอ้ตรงนี้แหละ โอ้โห อีกแล้ว อือหือ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ตกรอบไปแล้วครับผม นี่ มีบอยโชว์ด้วย ผมก็เพิ่งมาเล่นนะ เล่นได้ประมาณ วันหนึ่ง วันเดียวเอง ฤดูกาลนี้อีกยี่สิบสามวัน ไป เราต้องได้ที่หนึ่งครับ ตาลายแล้ว นี่อะไรห้ามตกเหรอ โอเค ไปแล้วครับพี่น้อง นั่นไง เขาก็บอกอยู่ห้ามตก ห้ามตกเหมือนเดิม เมื่ออ่านอะไรนะอะไรบล็อกอะไรคลาสสิกอ่านไม่ทัน โอ้โหมันสไลด์ครับ โอ้มันสไลด์นี่หว่า เฮ้ย อาจารย์ อ๋อมันสไลด์ยิงเฉยๆยังสไลด์เลย เฮ้ย เราต้องไม่ลนครับ เราคอยอาศัยเขาเอา เราต้องยืมจมูกเขาหายใจ วับเฮ้ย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  อ้าวเรียบร้อยครับ ยืมจมูกเขาหายใจแล้วก็ตายอยู่ดีครับผม ด่านอะไรครับเนี่ย ไป ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เราต้องตามไอ้นี่ไปฮะ โอ้ย มันโดดอย่างเซียนเลย ไปแล้วครับ ว้ามันจะโดดไปไหนมันอะ ฮึบ โอ้โห เฮ้ย มันปลาอะไรเนี่ย มีดาวกระจายด้วยเหรอ เฮ้ย ว้าวนี่ มันโชว์ครับ มันโชว์ แหมสุดยอด สุดยอด สุดยอดเลยเพื่อน นายแน่มาก นายสุดยอด นายสุดยอดเลยเพื่อน เราอ้าว โอ้ดูมันไปดิ โอ้ นายแน่นอน นายแน่มาก โชคดีเพื่อน เฮ้ย ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย เอ้ย โอ้โห เฮ้ย ไม่ได้ที่หนึ่งเราไม่เลิกนะครับ มาแล้วครับห้ามตกด่านนี้ ถ้าเจอ เจอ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  เอ้า เพื่อนเราตกไปหนึ่งคนละ เฮ้ย พวกคุณจะเบียดผมทำไมครับเนี่ย เอา เฮ้ยเรียบร้อย เรียบร้อย อืม เราเกือบแล้วครับเราเกือบแล้ว หาโหลดได้ใน Steam นะครับเกมนี้ เกมฟรี เน้น เน้นสนุกครับ เฮ้ยห้ามตกเหรอ เฮ้ยโอ้โหมีงี้ด้วย ไปเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อน ผมจะอยู่ที่เดิม งัว เฮ้ยโอ้โหมีลูกไฟด้วย เฮ้ยไอ้สีม่วงห้ามไปอยู่นะครับเนี่ยไอ้สีม่วง เฮ้ยไอ้ไอ้ ไอ้สีเหลืองห้ามห้ามไปอยู่อันตราย ไอ้สีม่วงกับไอ้สีเหลืองเนี่ยอันตราย แนะนำครับสีฟ้า ถ้าไม่หายเอ้า ที่หนึ่งครับผม สุดยอด เราได้ที่หนึ่งแล้วครับ มาเราได้ อันนี้นะ รางวัล ก็เกมฟรีครับใน Steam หาโหลดมาเล่นได้ทุกคนสนุกสนุก ผ่อนคลายครับ ก็ถือว่าภารกิจ complete นะครับผม ก็ คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยว วันหลังมาเล่นใหม่นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม